มันเหลือตัวสิตายอย่างเดียว
ไอ้ฟาร์มจะเอาอยู่เฮ้ย
มึงเนี่ยมันหนีบกันนะนะเป็นตาย้านแท้
ปูอีกแล้วครับพี่น้อง ปูไหมจ๊ะ
แข้งแค่ขามันเก็บไว้นะ
เร็วขนาดเนาะเร็วกว่าปูปกติเลยวันปูลม
ปูหินเนาะ เหลือง
แป๊บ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 ขามันนี่
มึงเนี่ยมันหนีบกันนะน่ากลัว
ตัวใหญ่มาก
ก็มีแต่ตัวผู้วะเนี่ยมันตายเบิดนี่เด้อมาเฮ็ดเด้อ
เดี๋ยวเอาไปฟาร์มเถอะ
คันมันสวนบ่ได้นะมันยึดกัดกันโลดเด้นี่นะ
เดี๋ยวเสื้อถุงแล้วจังเอาฮักเบอร์ไม้ใส่นำเพื่อไอ้ฟาร์มมันเอาถุงที่ลงสีก่อนเอาไปไว้ที่ลงสี
คือบ่มีตัวแม่มาเด้อมาหาตัวแม่ดิ
อืม
เจ็ดชูไปเจอเลยกูไก่
นี่บ่ น่ะบ่มีตัวแม่เด้
นี่นี่ตัวนี้ละตัวนี้ละ
บ่ผีบ่แม่นบ่แม่น
นี่ตัวจับแล้ว
เอ้า
บ่แม่น
มันบ่ทันได้เบิดนาบ่เฮ้ย
บ่
จักอีผัวไปได้มาจั่งใดก็บ่รู้พี่
เป้า
น้ำบ่ไหลเลยเด้อยู่พู้นน่ะเจ้าตองไปกะ
เออ
โคตรจังว่ะพอหาร
เอ้าปูไข่
เจ้า
เลย
ลง
ตองบอกเลยว่าโคตรแซ่บแต่พี่ยำนี่นะถ้าน้ำ
ปูไข่ลงฤดูอะมัน
แม่นบ่
บ่ไหลเลยน่ะแม่น
กิ๊บอะ
โอ้ ต้องโดนนี่แล้วเนี่ย
ผู้ใดบ่ซื้อคือพลาดเลยตอนนี้เจ้าผัวก็น่าสิบ่ไว้ให้กินแล้วเราจะได้เงินใช้
ต้องโดนนี่แล้วเอา ต้องโดนแล้วต้องโดนแล้ว
น้ำบ่ไหลเลยแม่อยู่พู้นเราเพิ่นไปได้มาจั่งใดจังวะเจ้าตองงึดคัก
โคตรจังว่ะบ้า
อืม อย่างคักเลย
น้ำหวงบ่มีจักหวงเด้เจ้าตองย่างน่ะ
เอาเรื่องอ่ะเพื่อน